สาวแหล่เวอร์ชันหญิงนะคะ นี่จะให้ซ้ายรำกลับก่อนในช่วงนี้ค่ะ
ต่อมาดันลูกออกกล้องมา โจ้อย่าว่าโจ้กลับบ้านเถอะโจ้จะมาทำไม
ดาวไปสาวแหล่ดาวไป น้องเป็นสาวบ้านนาเสื้อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนา นาบ่วานได้พบอายกันนั้น
สวัสดีจากอุดรค่ะ
สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี อายนั้นย้อนว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอมาฝากอับจองฝากไว้ตีสาวบรรณาคนนี้สุดดีใจ ย่านแต่ไอ้นั้นบังมาลวงล่อหลอกพี่น้องให้รอแล้วก็อายหากว่าอายหักแท้และจริงใจเป่าเก็บเงินไว้ไว้ให้มันพอ
โอ้ ย
น้องสิตั้งตารอไปขอแฟนบ่เอาเป็น
โจ้อยากได้บุญ
โอ้ย
ดอกทางเหียมาพออย่าให้น้องต้องสั่งเพราะกันรอพ่อพ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ เสียใจว่าอายน้อง พอพอเด้อ
อย่ามาเบียดดิ
สาวแหล่ขายอยู่แถวนี้นะ
สวัสดีค่ะ ทักทายจากอุดรค่ะ เขาแห่กฐินนะคะ
น้องเป็นสาวบ้านนาเสื้อว่าแล
บ้านดอนบากอำเภอสร้างคอม
สาวน้อยบ้าน
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ได้พบอายคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี ไอ้นั้นย้องว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้มาฝากอักน้องฝากไม่ตรีสาวบรรณาคนนี้สุดดีใจ ยันแต่ไอ้นั้นวัง มาลวงหลอกหลอกให้น้องนี่หนอ
หลอดคนดูเยอะมากเลย สวัสดีค่ะทั้งสิบแปดคนค่ะ
ไอ้เอาแค่แต่จริงใจเอาเก็บเงินไวๆให้
สวัสดีค่ะทักทายจากอุดรค่ะ แห่กฐินที่อุดรธานีนะคะ
น้องสิตั้งตารอไม่ขอแต่ง
ใครได้รับชมก็ขอให้ได้รับบุญกุศลเหมือนกันนะคะ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ขอกันดู
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
เธอจริงใจ เดี๋ยวแก้สาวแหล่มาเลย ว้าสอนสาวแหล่เด้ เอาโหลดค่ะเอาโหลดอ่ะผลงานเพลงนี้ตามคำสั่งจองค่ะ
มันบ่ได้ เหมือนดินกับฟ้า พี่เป็นชาวนามาคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เมื่อมาคุ้มเขาให้ดินชุ่มเขาเพื่อพักชั่วคราวก็ไป เดี๋ยวยวนทวิต น้องให้ดินคิดว่ายุคิดมีใจ เพื่อตัวไม่มองลูกเอา ไม่จะเอาฟ้ามาขอใจ ดินเบา เอาใจ สุดท้ายฟ้าลอยไกล ว่ามันผิดแล้วดินมันต่ำมีกับอยู่แล้วแนวป่ามันสูงมันจึงมาเดินทางมามันมันน้ำว่าเอามาได้อันตัวไอ้คือดินมันคานั้นเป็นจังป่าขาดทางนั้น น้ำมันดินโห นั้นสองเฮามันต่างกัน
เห็นไม่ออกหรือยังอ่ะ
ที่นา
ไม่ออก
น้ำมันน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็มา
แล้วหนูไปรอแม่อยู่ร้าน ลูกไปรอแม่อยู่ไหนอะ
พี่มองเจ้านั้นไป
ไปรอแม่อยู่ร้านค้านะ
เดียวไม่เลย
พาโจ้ไปด้วยเหรอ พาโจโจ้ไปด้วย
ดินเฉยเฉยก็เลยกุกกินน้ำตา ดินกับป่าไม่ดอกกับกาไม่ได้เด็กคนยางลงข้างก็ถูก
ไป
ดียอดแต่พี่ว่าตีคุณพ่อหน่อยสิ่งยังคอยที่เด็ดคุณป่าไปสลาเสหาสุตกยามาลองสุผืนเย็นเย็นเย็น ไปดีแต่ตาที่หมดปัญญาจะได้น้อง
โอ้ยล่าลงล่าลงแม่ก็ได้
ขอบคุณ
ไหวบ่
ที่การละครั้งหนึ่ง
ไหวอยู่แต่ว่าแม่หลดย่างล่าลงล่าลง
เจ้าน้องจึงมาร่วมเคียงดินได้
เดี๋ยวหนูย่างเป็นหมู่ดอกบ่ต้องฟ้าว
ความเจ้าลาไกล ดินไม่นินทาฟ้า
แม่ชื่อแม่อิหยังค่ะ
ฮะ
ชื่อย่าอิหยัง
ทำไม
โอ้ยแม่แก้ว
ทำไมคนแสงเชียงไกล
แม่ก็เป็นพี่น้องพวกหลานนี่ล่ะ
เรื่องป่า
เป็นย่ายอัน
กันเนี่ย
เป็นแม่ดองกันกับอัน
แม่ตู้แมว
แม่ม่อนนั่นน่ะ แม่ม่อนพวกเราเสียไปแม่เขาอีไม่น่ะ
อ๋อ เธอหมดแล้ว
เดี๋ยวหนูย่างเป็นหมู่ดอก เพราะว่าลูกหนูย่างลัดไปซื้อขนมทางพู้น
กับลูกหลานหันละลูกโตกับมาเป็นหลานไผ่หันละ
คนก็หลายดีเดะย่า
อัน แม่เป็นดองกันกับอัน อ้ายอีไม่หันน่ะไปเป็นเคยแม่
ค่ะ อืม
ไม่มู่บักคนแม่ลูก
อืม
พอยายมี่แล้วก็เป็นอัน
พี่น้องย่าหนูตั่วน่ะ
เออ เป็นน้องอันเป็นน้องอันพ่อดอง
เป็นน้องย่าแดง
พอยายมี่ผู้เสียไป
อืม
ผู้โตหันตัว บ่มาง่ายติบักลาน่ะ
สิมาแล้วค่ะ วันที่สิบสี่นี่ล่ะ
บ่
แต่ว่าเขาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ เขามีบริษัทเขามาเปิดอยู่เมืองไทย
จ้ะ
เขามาสอนงานเขาจั่งซี้นะ
ขอโทษใจได้ลอยหนึ่งน้ำเล่าเนี่ยล่ะ
ก็ดี
โอ้ยมันหูคือหยังนี่หูแต่น้อยๆคุณหมอนี่
ขอบคุณนายหลายๆค่ะ ยังเสียแม่พ่อเป็นตาจับมืออยู่เนาะ
มาอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้มีเวลามาบ้าน วันที่สิบสี่ล่ะจั่งสิบินมา
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
เขาให้เข้าไปโรงงานซะก่อน
คนหูคือหยังนี่
ใจดีใจใจ
บอกให้มันฟังมันหูจักแล้วดอกว่าแม่แก้วน่ะ
ตอนลา
แม่แก้วเนาะ
คอยก่อนครู
จ้า
ค่ะเดี๋ยว
ยอดรวยค่ะ
เว่าให้หลานฟังมันหูจักปานหยัง
หนูลง YouTube อยู่เพิ่นอาจสิเข้ามาเบิ่งอันนี้ก็ได้
จ้า หูคือหยังแต่น้อยๆก็ได้
แม่แก้ว
ถ้าว่าแม่บ่ได้ไปเล่นน้ำซื่อๆแม่ก็อยู่ตามลำพังเนาะแม่บ่ได้ไป
ต่อจาก ยโส บัดที่ได้พาพี่น้องไปเที่ยวไทยสีเมืองใหม่
ค่ะ
เล่นซื่อๆคันว่าแม่แก้วถามหา
เดี๋ยวหนูคันมาเดี๋ยวหนูสิบอกให้เลาไปเล่นนำ
อันโตโตอยู่ตัวว่าซั่น จ้าจ้า
เดี๋ยวหนูสิบอกให้เลาไปเล่นนำคันเลามาใกล้ปีใหม่พู้นล่ะ
จ้า ถามหาโตอยู่เด้ว่าซั่น คนหูคือหยังนี่ตัว
กว่าดาวในสวง
แม่บ่ได้ไปเล่นสูงสิงน้ำพวกลูกซื่อๆ
น้องเป็นห่วงเมื่อพี่เคยสัญญา
แม่อยู่ผู้เดียว
อีกนานสัญญา พี่ก่อน นัดไว้แล้วทำไมไม่มา
เรียกน้อยบอกมันได้ล่ะ
ได้ยินเสียงวิตก ตา คำ
วันนี้เรื่องเดียวเรื่องเรื่อง
เหมือน จัน จาก
เออ เอาไปให้ยาย เอาไปให้ยาย พ่อน้ำเนาะพ่อแจกมาออก
ลง YouTube บ่เฮ็ดเก็บสวยๆไลฟ์สดลง YouTube คนหลายอยู่เดะล่ะเนาะบักอันนี้มันก็อยากเอาบุญนำเขาบักโจโจ้ ผู้ดี
มาต่อในช่วงนี้ครับหลีกทางให้เธอหยุดเสียใจเถิดน้องครับ มันบ่แม่นเพลงซา <laughs> โอ้ยเนาะ อ่อนซ่อนผู้สาวสักหน่อย โอ้ยคนทางไม่กีดขวางเส้นทางคนดี เกิดชาตินี้คุณพี่ไม่มีพอ พี่รักษา อย่าร้องไห้เลยน้องหากมีเศรษฐีมาขอ แต่งเถิดน้อไม่ต้องรอพี่ชายได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขาดสน แต่งกับหมอลำจนจน หน้ามนอาจทนไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชารักน้องเพียงได้ แต่ต้องยอมทำใจ จงสุขสดใสชั่วกาลนานน้องจ๋า อย่าจำอดีตอย่าเก็บมาคิดถือว่าเป็นปาน คิดว่าพี่ตายไป บุญทำไว้ไม่คู่ควรกัน ผมลิขิตกีดกันสั่งให้ตาหวานคู่ควรคนรวย ช่วยเธอไอ้ที่ขอไปตามบางช่วยเธอไอ้ที่ขอไปตามบางเดินตามทางที่แต่ก็เต็มเพียงแค่น้องของไอ้น้องเอาวันคุณเสียสีน้องและแฟนคนนี้แต่ที่แค่เหลือคนเสลาอย่าอะไรนำทีคนเสลาอย่าอะไรนำทีถือว่าในสามีอ้อยบุญพี่บ่หลายน้องหักอายกับหัวโยขึ้นกันขอให้ความสัมพันธ์หักอายของน้องอย่ารออายอยู่คนดีนับจากวันนี้น้องพี่น้องใจ อย่าให้เขารู้เท่าทันเจ็บเจ็บสักวันอย่ามีน้ำตาจงทำหน้าที่เจ้าสาวที่เจ้าของเขาสุดที่เลยมาส่วนพี่หญิงทั้งน้ำตาตั้งปรารถนามุ่งมา วาง ทาง ช้างที่ไอ้ก็เสียใจดอกคุณช้างทำไมว่าเสียใจดอกคุณแต่แค่คุณผู้เรียนไม่เพียงทำที่คอขอไอ้น้องของพี่ไม่ทนมีคนหักมาพี่ที่ใดไปสลาพันยาของคุณไปสลาพันยาของคุณแต่จะผู้สุขแต่เธอจะผู้สุขแต่เธอจะเล่นเอิญใส่น้องขอไอ้น้องของพี่สุขใส่ก็ดีแค่เดียวแต่อย่าห่วงใยน้ำอาย
อิ่มบ่ล่ะ
อย่าห่วงใย น้ำอายน้ำอาย ยกเสียงใจเถิดน้องครับสารต่อครับส่งหมอบหัวมวลความสื่อในกับพี่กับน้องเราครับ เดี๋ยวยอดฟอนซอยกันเด้อผู้สาวเด้อ เถิดน้องเสียใจเถิดน้องน้ำตาน้องเถิดนาอย่ามัวซึมเศร้าคนนะรูปหล่ออ่อนหวานชั่วครู่ชั่วคราวเถิดใจเบาอ่อนอ่อนตามเขารวดเร็วเกินไปเขาหลอกน้องอาจเขาย่องบางคน ให้ความหวังหน้าบนเงียบจนไล่เธอตายใจ
ได้ได้เหรียญแล้วบ่ น้องได้เหรียญแล้วบ่ลูก ออกกล้องไหม ทักทายผู้ชมหน่อย สวัสดีสวยๆ เอา
แล้วหลับป้าน้อยป้าน้อย อันนี้ thank you ใส่ย่ำแม่ แม่ ย่ำแม่ มันไม่ใส่มาเลยบอกมือเจ้าอยู่ในเฮือน
ร้อน ร้อนร้อนรอแม่ก่อน สวัสดีค่ะท่านที่ยี่สิบเจ็ดคนนะคะ เอ่อแห่กฐินที่อุดรธานีค่ะ อำเภอสร้างคอม บ้านดอนบากนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ใครเห็นขอให้มีความสุขแล้วก็ได้บุญกุศลร่วมกันนะคะ อ๋อ YouTube ให้แน่
ออกไล่มือนี่เมาน้ำเห็ดเมาน้ำไล่ ได้แล้วเลย
สวัสดีค่ะ คุณสายลุงมาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่จำกันได้นะคะ คุณสายลุงดีใจมากเลยค่ะ ที่เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ น้องชาลอตต้องเต้นด้วยนะ น้องชาลอตเต้นให้ดูหน่อยเร็วอ้าวนี่น้องชาลอตอยู่นี่ค่ะ สวัสดี สวัสดีคุณสายลุงนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ คุณสายลุง ขอบคุณที่เข้ามานะคะ สองวันแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องหมาเราก็มาด้วยนะ น้องหมาเราชื่อโจโจ้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มัน ใช่ค่ะ เยอรมันเชฟเพิร์ดค่ะ โจ ชื่อโจโจ้ค่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้ นู่นค่ะ อยู่นู่นค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มาแล้ว น่ารักไหมคะ ค่ะ เออ เขาก็เดินคนเยอะ ๆ นะ แต่ว่าก็คนก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าน้องหมาเขาไม่ดุ อ๋อ ค่ะ เดินมาได้เกือบกิโลแล้วค่ะ โจโจ้ เขาชินกับการอยู่กับคนเยอะ ๆ ค่ะ ก็บรรยากาศต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมีเทน้ำดื่มกันนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ไงมาด้วย ขอบคุณที่ชมค่ะ ลงยูทูบ มีนาได้กี่อันลูก ทำไมเดินเงียบจัง กินน้ำไหม กินน้ำไหม มานี่เราเอาน้ำให้ เอา อาปาก เดี๋ยวแม่เทให้ อาปาก อา อากว้างๆ
ปลา
<chuckles> ตอนนี้มันมีคอกวัวค่ะ อ๋อ น้ำที่เขาเทกันใช่ไหม? <chuckles> น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่ามีกลิ่นนิดหนึ่ง โจโจ้เห่าวงแตกเลยค่ะ โจโจ้เห่าหมาด้วยกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาฟอดอยู่นี่ก่อนมา
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
ได้น้อยนะกินได้จะถือจะซื้อกินได้ถือไปตามหมูว่าถือแบบนี้ให้กินน้ำหมู เต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย
จ้อ จ้อ ไปไปเอิญซาลอดมาแหน่ไปถึงเมื่อบ้านแล้ว
น่าจะเข้าไปในงานไหม ฮะ ไปในงานไหม ฮะ